ออกรถใหม่ต้องมีเงินเดือนหรือรายได้เท่าไหร่มาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับผึ้งที่ MG สุโขทัยค่ะ ออกรถใหม่ต้องมีเงินเดือนหรือรายได้เท่าไหร่นะคะ ตามหลักเกณฑ์ในการพิจารณาสินเชื่อของไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าจะต้องมีรายได้อยู่ที่ 2 เท่าของค่างวดค่ะ อย่างเช่นนะคะ รุ่นข้างหลังของผึ้ง MG5 รุ่น C นะคะ ราคาอยู่ที่ 585,000 บาทนะคะ ลูกค้าเลือกโปรโมชั่นเป็นฟรีดาวน์ค่างวดจะอยู่ที่ 8,700 บาทนะคะ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ดังนั้นลูกค้าจะต้องมีรายได้นะคะอยู่ที่ 17,400 บาทเป็นต้นนะคะ หรือนะคะลูกค้าเพิ่มเงินดาวน์ค่ะเป็น 100,000 บาทนะคะ ค่างวดนะคะส่ง 84 งวด จะลดลงนะคะอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ 2 เท่าของค่างวด ดังนั้นลูกค้าจะต้องมีรายได้นะคะอยู่ที่ 14,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปถึงจะสามารถออกรถได้ค่ะ